นี่จ้ะลูกกระเจี๊ยบ ต้มน้ำ เดี๋ยวรอเดือดเราก็จะใส่ลงไปเนาะจะทำแกงส้มจ้ะครั้งแรกแกงส้มดอกกระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบ ชอบแกงส้ม แต่ลูกกระเจี๊ยบแกงได้ไหมไม่รู้ค่ะ เพราะว่าทำครั้งแรก <laughs> เดือดแล้วจ้ะเราก็จะใส่ลงไปเลยเนาะลวกสักประมาณนาทีเดียวก็พอแล้วจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มไปแกงอีกเนาะ จ้ะพอแค่นี้เราตักขึ้นเลยจ้ะ อันนี้เราก็จะน็อกน้ำเย็นหน่อยเนาะ เพื่อจะให้เขายังเขียวสดอยู่ลดยางด้วยจ้ะลดยางหนืดๆนิดนึง แต่เคยเห็นนะคุณหมอเขาบอกว่ายางของลูกกระเจี๊ยบเนี่ยคือเป็น คือดีอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้กระเจี๊ยบเนาะที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาหั่นหน่อยเนาะ หั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วแต่เราลักษณะแบบไหนก็ได้เนาะ จ้ะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จ้ะอันนี้ก็เป็นปลาเก๋าที่เหลือเนาะ เราก็จะหั่นแบบ <laughs> เอ๊ะ เนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้ หั่นแบบง่ายๆเลยบิสมิลลาห์โอ้เหนียว เหนียวยังไม่เท่าไหร่มีดไม่คมเลย เราก็จะหั่น <laughs> แค่เลาะออกจากกระดูกอะจ้ะง่ายๆเลยแบบนี้เลยเนาะจ้ะพอเราหั่นได้เป็นชิ้นๆประมาณนี้เนาะเราก็ใส่ลงไปในน้ำแกงเลยจ้ะ จ้ะแล้วเราก็จะใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยเนาะ อันนี้จะแอบใส่ลงไปด้วย ไม่ใช่โปเตโต้นะแต่เป็นมะละกอต้ม ค่ะจากนี้ก็แค่รอ กระเจี๊ยบสุกปลาสุกก็จะกินได้แล้วจ้ะ โอ้ปุดๆน่ากินเลยอ่ะ นี่จ้ะโอ้ย ข้าวสวยร้อนๆโอ้ยปลาชิ้นโตๆไปจ้ะ ไปจ้ะแกงส้ม หืมน่ากินมาก นี่แกงครั้งแรกนะเนี่ยแกงกระเจี๊ยบอะแกงส้มกระเจี๊ยบเนี่ยกินครั้งแรก ตอนที่แต่งงานมาใหม่ๆเนาะคนงานของคุณแม่เนาะคุณย่าน่ะเขาทำแกงแต่เขาเรียกซาโลน่าเนาะกับไอ้เนี่ยเราก็ไม่เคยกินอันนั้นก็เป็นครั้งแรกแต่ไม่ใช่แกงส้มเนาะแกงแบบอาหรับอาหรับอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นแกงส้มครั้งแรก แซ่บๆแน่ๆเลย มาจ้ะ เริ่มแล้วนะ ว้าว น่ากินมากเลยอะ ข้าวสวยร้อนๆนะ ไปจ้ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แซ่บๆจ้ะ อร่อยจริง อืม อร่อยยกนิ้วเลยอะ อร่อยจริง อร่อยจริง
จะบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยชิม เป็นแกงที่ต้องลอง ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มัสลามา บ๊ายบาย